Let me show you the art of killing.
อุ้ยอลูการ์ดรุดฟาเกมเลยเพื่อนอลูการ์ดกำลังมาแห้งนะเพื่อนเมตาเนาะหมกควนพลาดแน่นอนเพื่อน เมนอลูการ์ดตรงมาอะไรเกมเลย เซตสู้มาเนี่ย โอ้สกิน สกินตึงแหวะเวิ้งเวิ้งคนสิตึงก็สกินวะ
Demons, I shall.
มอสโก มาว่าทางเขาตึงจัดเว้ยแต่ว่าทางเขามีอาร์มอนเนาะมีเวทสามตัวนะควรอะไรออกกันเวทนะต้นเกมนะ โอเคเริ่มเกมมาแล้วทำไมมันลังอีจี้จีหอยกะขออภัยเนาะมันแบบไม่มันสอดมันหยังไม่มันไม่หรอกมันเป็นน้ำโทรศัพท์ข่อยเออแก้บ่ได้นะเพื่อนมันสิเป็นแนวนี้ตลอดถ้าบ่ได้ซื้อเครื่องใหม่นะ ออนให้นี่อ้ายน้องกาก <laughs> เบิ่งว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีปฏิกิริยาจังไรเนาะ มักใส่กรอกนั่นเพื่อน อามอนอยู่เล่นนี่ โอเคฝ่าฟ้ามนั่นเพื่อนนางยิงอยู่เอสเตสบายเลยเพื่อนแบบมูมูเลยเอ้าเอ้าเอ้าถึกยัดเขากำแพงจังมานี่ตาย <laughs> เฮ้ยโหดจัดป่ะทางเฮา
War never ends, neither does my determination.
เอาชีวนาตายสู้มันหยังฮัลโหล แกนี่มันอ่อนไก่หัดซะเหลือเกินฮะ กำลังไป ขอโทษกดแก่แค่เนี่ยเดี๋ยวเถอะ อย่าลาดโอ้ยมันลาดกันแบบเทียบๆได้บ่เอามันเอามัน เออเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าย เกือบ <laughs> แต่บ่ตายเว้ย นาน่านาน่าซอยแน่เอามันเอามันตีหลอดนะตีเตา นี่ยับร้อยเพื่อน อุ้ยเฮ้ยโทรศัพท์คือมันค้างอยู่เว้ยผู้ใดโทรมาฮัลโหลใครโทรมา เฮ้ยเตะเลยว่ะหมอเนี่ยเว้ย ตึงมาฮะตึงอันตียัดหน้าเขาก็แน่เพื่อนอ้าวหมอนั่นบ่ทันตายหมอนั่นบ่ทันตายว่าจากไหนว่าจากไหนหาวว่าเต้ลูกเพ มาดิครับสัวใครกลัว ถ้าว่ามันแหลกขออภัยนะเพื่อนมีคนโทรมาจริงๆนะเพื่อนคนก็โทรมาสัวดินเกมบ่ได้เฮ็ดหยัง <laughs> พาประทันอยู่มั้เนาะ โอเคตัดวับอามอนไปนั้นเพื่อนอามอนมันก็จะบ่มีวับเนาะมันก็จะใส่แหง อุ้ยใส่ขอบใส่ขอบมันเลยตุ๊ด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 เป็นอันตียาถาเลยนะเพื่อนบ่ต้องรอซ่าโอ้โอ้ไปใส่ไปใส่บ่ให้รอดบ่ให้รอดแน่นอนจังหวะนี้ <laughs> หลาบลอยไปได้ตัวหนึ่งส่วนนี้มันแห้งซะเหลือเกินนะลูกกาดเพื่อนถ้าบางเนื้อเครื่องอะไรประมาณสองอันสิยัดอันตีแบบโหดๆเนาะยูซีฮาโต้นี่ก็รับแม่งแน่นอนรู้สึกว่าวับหมวงเขาจะหายไปจากไปตัดวับอามอนบางหนึ่งนะโอ้ยฮอนนั่นมาสแวบเจ็บแต่ก็ยางออกนี้เสย วับหายเฮ้ยโอ้โถโอ้โถโอ้โถไปทางไหนเปิ้งซับขอสองนี่นี่นี่เขาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังวาบกู <laughs> บังอาจนักสิมาตีวาบข่อยเท่าขากระโปกเท่าขาหน่อยๆ <laughs> เท่าใส่ขอบเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปโอ้โหอีจาบอีจาระบีอีจาระบีอื้อแห้งบ่ฮะอื้อแห้งบ่ฮะอื้อไปใส่แท่งตาเดี๋ยวมึงเสร็จเว้ยนี่ <laughs> เฮ้ยมันสะใจซะเหลือเกินนะเพื่อนหายว่าใส่ขอบมามามาผมมีกดนั่นเพื่อนถ้ามันมามันไล่แน่นอนเก่งครับเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังโอ้เธอเฮ็ดหยังนั่นแน่เรียนนี้กูเสืออีกแม่งเอ้ยไปเอาวับหมวกมันเพื่อนนี่นาหน้ามาตามอีกงามไรมึงบอกมึงเฮ็ดหยังบ้ามึงโอ้เธอเธอศูนย์สองอีหยังอีหยังศูนย์สองบักไรบักไรศูนย์สองคาโตการ์ดบ่นี่ยังยังนี่นะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังลูกพี่สู้เฮาเออเอออย่าโอ้ตึ๊ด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 นี่นี่ฟิกเกอร์นี้อีกซิวาน่าตายสู้สามตัวเด้เดี๋ยวไปซอยซิวาน่าก่อนเนาะโอ้ตั้งตึงก็จะแย่แล้วเอามันเบิ่งมันเบิ่งมันเบิ่งมันไปทางไหนไปทางไหนฮะบ้าเกือบเกือบเพิ่งบักสู้หัวโปกสู้หัวโปกก็ตายไปแล้วสองคิว <laughs> เออสวยตั้งถึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวราคาบักตีเตี้ยเดี๋ยวก่อนจังมาฟาร์มซะเอาบักเตี้ยนี่ก่อนนะบักเตี้ยไปซะละปออกมาบ่เอานี่เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวบักเตี้ยเนี่ย <laughs> ฮึมเบิ้งกอดไหลโอ้อามอนตึงมาไปใส่อามอนไปใส่ไปใส่หึอุ้ยวาร์ปอามอนยังๆกันเพื่อนเนี่ยนี่ต้องไปสเวบเจ็บเอาวาร์ปมันต่อยเพื่อนอย่าให้วาร์ปมันยั่งนะเอ้ยวาร์ปหายดีวะกระสันกะอีบาสบีต่อที่กระสันเนี่ยนี่นะชวบก็ให้ฮุบหุ่มหุ่มหุ่มจุ๊จุ๊มจุ๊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 เปิ้ง <laughs> บ่ได้มีหยังเลยฮานาวิเกมเนี่ย มาบามอนต่อนะเพื่อน รู้สึกว่าจะเงา โอ้ยสูมาโอ้ยนาน่านาน่ากูตายก็คักแนวนี้ตาน่า โอ้ยโนซ่ามึงสิบ้างโนสกิลมึงหน่อย อีซ่าเอ้ยอีซ่า โอ้อามอนแปลตัวนั่นแหละ อย่าละตีใช่มันมึงจะบาดถึง ระวังมาตุยหลังเนาะ ไปภาษีปัญหาป้ามาเป็นครอบครัวได้จังว่าเนี่ย อยู่ใส่ โอ้กูแลนสำแทงเลยจังว่านะ แลนมาแลนมา มันเห็นแล้ว ฮึ ฮาราวีฮาราวีไอ้ตรงบ้านก็ได้เนี่ย อืมนี่มึงไปใส่ สู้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  เก่งได้บักสู้นะเอ้ยทั้งทั้งทั้ง แน่สิเรียนนี้อยู่กูเป่าไม้เดียวก็คือบักเตี้ยเท่านั้นแหละ บักเตี้ยไปใส่จังว่าเนี่ย <laughs> กูขามึงไหนกูบุขาสู้มันขายาก ขาบักเตี้ยเอา <laughs> ขามันสั่น มันเล่นบ่ทันมูหรอก จะไปทางไหนจะไปทางไหนบักสู้บักสู้สู้หน่อยนึง เตะกูอีกบ่จักเตะกูอีกบ่จัก เออเออโอ้ย ชิบหายแล้วสับคือบุแลนมาน่ะวะ ไปทางไหนมึงนี่บ่ตึงกว่าหมู่มึงนี่บ่ตึง ตายซะมึง นี่ฮาราวิฮาราวิอยู่นี่เออเธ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 อเฮ็ดหยัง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 ฮะสบอบเจ็บบ่ฮะจังไหนจังไหนอีหยังอีหยังฮะมวยฟาบยังไงนะเด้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  มันอีกนี่หน่อยนะ ฟังแมวซะมันโอ้บ่ทันแล้ว จับมาจับมาจับอีหยังจับอีหยัง เปิ้งหายไหนหายหายไหน โอ้ยหิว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 เอองาม โอ้เกือบไปเกือบตายมันเว้ยโอ้หามัน เกือบบรอดนั่นเพื่อนเกือบซิงยัง <laughs> โอเคอรอดอรอด สู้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 เตะแล้วเตะแล้วเตะตัวไหนเตะแล้วก็หิว ไปทางไหนมึงหืม หืมเอาแก่แค้นบ่ฮะ แก่แค้นอะไรจังไหนแล้วจังไหนแล้วจังไหนฮะ แล้วจังไหนแล้วจังไหนฮะ หืมหืมเอาติยัดหนาเลยมาแบบนี้เฮ็ดจังไหนจังหวะนี่นะ โอ้แห้งแล้วแห้งแล้วเครื่องก็แห้งแล้ว บอกเลยว่ามาซองยังอยู่นี่ฮะมาซองยังอยู่นี่โอ้ยซัพพอร์ตชิบหายแล้วเติมเนี่ย เกือบตายมันเว้ย สิแลนมาอยู่สิมาแลนมาอยู่บ่ ฮึฮึฮึยืนอย่างยืนอย่างยืนงงๆอย่างเอ้าปักน้อยๆมันรุดมาเลยใส่อีกมันรุดมาเลยใส่กระโดดเข้าไปซับซองเรียบร้อยตาย <laughs> เฮ้ยเฮงซะเหลือเกิน ยังอีกนี่เออ โอ้ยปลอมตีข่อย อ่ามัน แป๊บแป๊บแป๊บเอาบ้ามันก่อน เอาบ้ามันต่อก่อน <laughs> เฮ้ย โอ้โธ่มาหยอกเขาอีกมาหยอกเขาอีก สู้ระวังนะบางนี้มันเป็นงานนะเพื่อนสู้โหดได้ทางมันนะ ไม่ได้สู้ที่บ่แบกนะ มาจังไหนอันตียัดสนาแล้วเว้ยเขามาตีใครกลัวครับน้องๆ สู้มารักอย่างนี้บ่ยักระวังสู้ บอกแล้วอ่อนให้เขาอ่อนให้ดี <laughs> เซฟบักเตี้ย เออโอ้ยโอ้ย ตีป้อมตีป้อม มึงจะไปทางไหนเจอลูกาดมึงโหลดติดนะเอายิงบ่ยิงบ่ยิงบ่ฮะยิงบ่ฮะ ขาสามมึงมาเนี่ย บอกแล้วบอกแล้วเอาลูกาดเมตาเนี่ยมันโหดเขาแป้นตลอดแต่พวกมันโบเบน <laughs> นักลินอลูกาดเก่าได้สิบอกให้ท่านจากว่าฮีโร่ตัวแรกที่ดินเอาบ่แม่นแล้วไล่ล่าเนาะตัวแรกนะ ไปได้ไปได้ย้อนโหลซับสวยบ้าง หึหึเตะมาไหมเตะมาวะฮะ เอามันเอองาม เบือดมึงมาเนี่ย เบือดตี จังหวะนี้ถอยก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงถอยก่อน เฮียออกยังดีวะไอเทมอันสุดท้ายออกนี่ซะสเกตลามนุษย์จะอยู่ไว้เนาะมันจะซอยให้มีกอเพิ่มกอเพิ่มยังไงฮะ จะดีเติมแล้วตัวนี้ บ้าม่วงบ่ โอเคบ้าม่วงก่อนก็ได้ ไปไปไป Let's go bro มันบอกออกมาเว้ยมันออกมามันสิโลซับหนามันหน่อยเนี่ย สู้ว่าบักฮานี่ก็มาคักนะ <laughs>
Surrender are not in my vocabulary.
ใจเย็นรักฐานไว้ ทางเขาบ่มีตัวไฟเนาะตัวเนี้ย มีแต่เฮานั่นเป็นตัวยืนเปิดล่าเมียดไฟไอ้ทีมนะ โอ้มอนั่นคือมาเขาเลิกแต่เด้เนาะเด้เด้เด้สู้อีหยังอีหยังอะนะ อีหยัง สิมาลากเอาบ่
I'll cleanse this land.
ถ้าเขาจังว่าสุดท้ายนั่นเพื่อนนะขาเดี๋ยวเขาเปิดโตเพราะว่าตอนนี้ล่ามาเฮ็ดเขาแห้งสุดแต่ตอนนี้นะ บ้าเกือบ รอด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 ถอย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 เรียกเกมพลิกสูแรงด้วยบริเวณคลาสสิกนี่สิบอกให้ นี่เดี๋ยวเวลาเวลาเขาเรียนนี้มันมักเรียนเขาเห็นบ่จักเป็นหยังกับบ่ฮู้อะไรก็ไปตายแล้วบัดนี้นะ เห็นบ่ มาแล้วถอยแหมยังว่านะโอ้ยเนาะพวกเวรเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นใจเย็น ถอยมาถอยมา
I shall not rest.
หึ ตีรอตีรอตีรอเร็ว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  let's go let's go bro let's go ยาวๆเลยตีรอ
Try not to drag me down.
มักเว้นสิบโหลดใส่อีกวะเนาะ สู้มาแล้ว หึมึงเขามาบ่ฮะมึงเขามาบ่หึเขามาบ่ตียัดหนาใส่มึงจับรถจับรถเอ้าจับแต่เฮ็ดจังได๋มั้ย <laughs> จับแต่ก็เฮ็ดจังกูบ่ได้หรอกซ้ำแลนมาหอดกูหั่นหลายกิโลเติบค่าสัสๆนะ โอเคสวย
I was born.
โอเค เดี๋ยวไปเอาบัฟม่วงก่อนนั้นเพื่อน จะไล่แล้วสกิลลาวมนุษย์จะอยู่นั่นเพื่อนไอ้พวกมันออกนะก็เกิดจะเป็นยังกับหูยนะลูกกาดนะ มีสเตทในเกมนี่ก็ได้มาหาอะไรเนาะ อุ้ยนั่นนะง่ามไรบักเตียขาสันใต้มึง หึหึมาจากไหนอู้สู้สู้สู้ โอ้ยหิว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 โอ้ยแม่งแห้งเป็นแห้ง ปลาตายเลยไป อ้าวจบไรบ่จบไรบ่จังหวะนี้จบบ่ไรนะเพื่อนนางยิงเขาบ่มาเออมาแล้ว จังหวะนี้นางยิงเขาเติมโอ้โหน่าจะจบไรนะเพื่อนเกมเนี่ย อ้าวว่าน่าจะถือรอตีใต้ <laughs> แม่งโง่จิบหาย รอตีหัวตายมาเนี่ยนะ โอเคนั่นเพื่อนสำหรับฮีโร่อลูการ์ดก็จบไปแล้วนะเพื่อน เฮ้ยแต่ว่าเกมนี้นี่ทางเฮาแบบ มันบ่ค่อยมีตัวซีซีหลายนะทางเฮา มันบ่มีตัวเปิดอะนะซิวาน่าก็จะตายสู้ตลอดเนาะ เปิดโอ้โห เอ็ม วี พี ว่ะ สิบสี่จุดสอง หลายเกิน ก็ประมาณนั้นเนาะเพื่อนเนาะอลูการ์ดนักล่าปีศาจนั่นเพื่อนบ่ได้จับมาหล่นนะเนาะก็ถือว่ายังยังโหดคือเก่าอยู่เนาะ ก็เพราะว่าเขาแวนได้แรงนะเพราะว่าเขาหนาจะหลักปรับมาแน่เนาะ ก็จะประมาณเนาะเครื่องอะเกมนี่ก็ถือว่าเครื่องตันเนาะเครื่องครบเลย ถ้าว่าเสียงใหม่มันลังแย่แย่แย่ก็ขออภัยนะเพื่อนเพราะว่ามันหลังแนวนี้แหละจนกลัวเขาจะไปซื้อเครื่องใหม่เนาะ ก็ขอขอบใจนะเพื่อนผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมเนาะเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่เนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย